สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการในร่างสวยใสไฟจ้า by เอิร์กพรหมพรค่ะ แล้ววันนี้ค่ะสาวๆ คนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอย หน้าหมองคล้ำมีฝ้าแล้วก็กระจุดด่างดำเยอะแยะมากมาย วันนี้ทุกปัญหาจะหมดไป เพราะว่าเรามีเคล็ดลับเลิศๆจากดาราพิธีกรสาวสวยของเราด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วนะคะ รับรองได้เลยว่าใครกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่เนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวไขปัญหาให้อย่างแน่นอน ก่อนอื่นขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะพี่เอิร์กพรหมพรยุวเวศสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไง
สวยมาก
ไฟจ้ามาละ
ไฟจ้าเลยรู้เลยว่าทำไมรายการต้องเป็นสวยใสไฟจ้า
เออ ถ้าเรารู้ว่าอาชีพเราเนี่ยจะต้องออกโดนแดดไฟเยอะๆ
อืม
แต่งหน้าเยอะๆ
ค่ะ
ค่ะเออ
ต้องดูแลนิดนึงนะคะ ก็เราเราต้องมีตัวช่วย
งั้นแสดงว่าดูแลนิดนึงเนี่ยคือแบบตัวช่วยที่ไม่ต้องฉีดงั้นแสดงว่าต้องมีหลายขั้นตอนได้เลยต้องมาโปะมามาร์กมานู่น
เอาไม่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 มีเวลาค่ะทำงานทุกวันนี้ตื่นตีห้านะคะ
เหรอคะ
กว่าจะกลับถึงบ้านห้าทุ่มนะคะ
โอ
โอ้โ
้
ไม่มีเวลาทำอะไรกับใบหน้าที่มันนานๆขนาดนั้น
ห
ทุกอย่างจะต้อง
อ่ะฮะ
compact คือเล็ก
อืม
สะดวกแล้วก็เอาไปไหนได้ได้แบบไม่ได้ตลอดเพราะเป็นคนเดินทางไงเวลา
อ่า
ค่ะ
อ่า
ทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็คือต้องพกไปได้สะดวกแล้วคือแล้วก็ต้องขั้นตอนเดียวจบ
โอ้โห
มีมีเหรอมีเหรอ
เม
คุณพี่จั่วมาเลยดีกว่าพวกขนาดนี้จั่วออกมาให้น้องเห็นหน่อยซิว่าผลิตภัณฑ์คืออะไร
เม แล้วแล้วไม่ธรรมดาด้วยนะ
ยังไงคะ
ค่ะ
ที่ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นสารสกัดจากเพชร
อู้
หืม
คือจริงๆ
น้อง เคยได้ยินแต่ทองนะคะนี่มีเพชร
เออใช่
เออโอ้ยทอง
เพชรด้วยเหรอ
ใช่
ทองนี่ธรรมดา
จริงเหรอ
ทองนี่ธรรมดาทองนี่มีเยอะแล้วแต่อันนี้เป็นสารสกัดจากเพชรคือส่วนประกอบหลักตัวที่เอิร์กใช้เนี่ยคือ
จริงเหรอ
Niran Diamond Plus Serum
อ่
ค่ะ
นะคะ
า
ตรงตัวเลยมันเป็นเซรั่มที่สกัดมาจากสารสกัดจากเพชร
อุ้ยเลิศมากอ่ะ
ลักษณะก็คือเขาจะเอาเพชรเนี่ยเป็นเพชรแท้
อ๋อ
อ่
ค่ะ
คือเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหินที่เกิดจากธรรมชาติ
า อ่
อ่า
อ่าโอเคเขาก็จะต้องนำเพชรเนี่ยนะคะมาตำให้ละเอียดหลังจากนั้นสกัดให้ออกมาเป็นสารสกัดที่เป็นของเหลวชื่อ
า
อืม
อืม
ว่าเซรูติน
ว้า
ค่ะ
อ่าคุณสมบัติของเซรูตินเนี่ยเขาจะไปกำจัดพวกเซลล์สารพิษที่มันตาย
ว
ค่ะ
หรือที่มันตกค้างอยู่บนใบหน้าให้หลุดออกไป
อืม ค่ะ
อืม
แล้วลักษณะโมเลกุลของเพชรมันเล็กมากนะคะแล้วมันก็จะสามารถแทรกซึมเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เพียงแค่ครั้งเดียวหน้าเราเนี่ยจะเหมือนเราล้างหน้าร้อยครั้ง
ค่ะ
ถามเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่เด่นอะไรบ้างและช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวใสและดูดีได้ยังไงบ้างคะ
อย่าง Niran Diamond Plus Serum เนี่ยก็คือช่วยทำให้สารพิษเก่าๆเนี่ยหลุดลอกออกไปน่าจะใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและ
ค่ะ
อืม
อืม
ที่สำคัญมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เด็ดมากเขาเรียกว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามซึ่งคุณสมบัติตัวนี้จะต้องบอกว่ามันเป็น live cell
อืม
ค่ะ
live cell ก็แปลว่าเซลล์ที่ยังมีชีวิตนะคะอ่า
อืม
ซึ่งเวลาในลักษณะการเก็บของ packaging จะต้องเก็บแบบที่จะต้องทำให้ live cell เนี่ยยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้
อ๋อ
อันนี้จะต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่เป็นตัวเดียวเลยที่
อ๋อ
Niran เนี่ยเขาได้ลิขสิทธิ์มาจากประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อไอตัวกระดูกอ่อนปลาฉลามนี่ใช่ไหมคะ
Live Cell ถูกต้องถูกต้องนะคะซึ่งคุณสมบัติของตัวสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ย
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยพอเราทาเข้าไปปุ๊บ
อืม
มันจะเข้าไปจดจำรหัสพันธุกรรม
โอ้ย
อุปโท
เฮ้ย นี่มันครีมว่าเจมส์บอนด์นะ
ฟังดูแบบอู้อะไรจะขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงคืออย่าลืมว่ามันเป็น
เออเออเออ
live cell
ค่ะ
ใบหน้าเราเนี่ยส่วนไหนที่มันมีปัญหาเช่นริ้วรอยตรงไหนที่มันย่นที่มันยู่ที่เซลล์เนี่ยมันแบนมันฟีบแล้วมันตาย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเข้าไปเออนึกออกมาเขาก็จะเข้าไปเข้าไปจดจำว่าส่วนที่มีปัญหาแล้วก็จัดการแก้ปัญหาในจุดนั้น
น่ากลัวมาก
อ่าฮะ
ออพอใช้ครั้งที่สองคราวนี้เขาไม่เสียเวลาในการไปนั่งหาปัญหาของคุณแล้ว
อืมมันเขาจำได้
เขาลองเลย
เขาจำได้
แล้วไง
ครั้งแรกคือเขาเข้าไปสแกนก่อน
แล้ว ถูกต้องถูกต้องที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยเขาจะไปช่วยทำให้เซลล์เนี่ยแข็งแรงขึ้นซึ่งตัวนี้จะเข้าไปแทรกซึมแล้วก็ไปช่วยทำให้ฟื้นฟูเซลล์เซลล์ที่ฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยแข็งแรงมากกว่าเดิมร้อยเท่า
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
ซึ่งหมายความว่ามันก็จะตายลงไปยากกว่าเดิมร้อยเท่า
ใช
โอ้
อ่
่
หุยเลิศมากแล้วไม่ไหวละฝันเผา
า
ภูมิคุ้มกันไง
นั่งฟังแบบไม่ไหวแล้วเพราะว่าเป็นเขาเรียกได้เลยว่าเป็นนวัตกรรมเป็นเซรั่มที่ฉลาดมากนะคะนอกจากนั้น
ถูกต้อง
ค่ะ
เนี่ยเขายังได้ลิขสิทธิ์จากฝรั่งเศสอีกด้วยคือทุกอย่างนี้เจ๋งมาก
ค่ะ
perfect มากให้งั้นจัดโปรโมชั่นเลยค่ะขอโปรแบบว่า
ใช่
hot hot แรงๆเลยค่ะ
สำหรับใครที่ติดตามรายการอยู่ในตอนนี้นะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษถึงสองโปรโมชั่นด้วยกัน
อ่ะเลือกเอา
อย่างเช่นโปรโมชั่นแรกถ้าคุณคุณก็จะได้
ค่ะ
Diamond Plus เอ่อ Niran Diamond Plus Serum เนี่ยหนึ่งกล่อง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีสองหลอดแบบนี้นะคะเราจะแถมฟรีก็คือโฟมล้างหน้า
ค่ะ
Detox หนึ่งหลอดโปรโมชั่นนี้ราคาปกติ
ว้าว
ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้พิเศษลดไปเลยเอา สองพันหนึ่งร้อย บาท
เฮ้ย
ใครบอกว่าแหมยังไม่สะใจ
ไม่สะใจเอาอีก
โปรโมชั่นที่สองโปรโมชั่นที่สองนะคะก็คือ
ค่ะ
Niran Diamond Plus Serum หนึ่งกล่องเนี่ยนะคะบวกเข้าไปกับทัวมารีนโฟมล้างหน้าหนึ่งหลอดและทัว
ค่ะ อืม
นี่
มารีนที่เป็นตัวกันแดดอีกหนึ่งหลอด
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ได้สองอย่างเลยสองบวกกัน Niran ก็เป็นสามนะคะปกติ
ค่ะ
หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้สำหรับใครที่ติดตามรายการซื้อได้ในราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นใครสนใจรีบโทรนะคะ
มาก
ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่งร้อย จำ
อ่
โอ้ย
ง่าย ศูนย์แปด
า
ไม่ใช่ราคานะจ๊ะ
แปด อ่า ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่งร้อย บวกจำคือ
ค่ะ
ห้าสิบ บวก ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย
เอ
เอ
อ่า
อเบอ
อ
นะ
ร์เก๋มากเลย
อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปด
ค่ะ
แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกร้อย
อ่าดีมากเลยขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญสาวสวยของเราด้วยค่ะขอบคุณนะค
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
พี่เอิร์ธค่
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
และกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะวันนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ